เบิ่งคะน้าต้นนี้นะคะเด้อคะน้าค่ะคะน้าเบิ่งเสียวให้เบิ่ง นี่เสียวให้เบิ่งเด้อ เป็นสิแหละคะน้าฝรั่ง เอาใบออกก่อน เอาใบออกก่อน เห็นไหม นี่เห็นไหม เป็นยังไง อ่ะ อ่ะ ดูดูต้นเขา นี่ดูต้นเขา แขนงมีจะแขนง มันหลายมันเนาะ นี่สิเบิ่งยอดปะทีนี้ ดูแขนงแล้วดูยอดนี่แขนงหมดเลยนะคะ นี่ดูยอดเขา ดูยอดเขา ถามว่าจะหักไหมจะเหลือเหรอ เกิดไม่ได้เข้ามาอีกทำยังไงเกิดเขาไถทิ้งจะทำยังไงอ่ะฟังด้วย ฟังด้วย หนึ่ง สอง อ่ะ อ่ะ เห็นไหม แบบนี้ นี่ แล้วจะเอาแขนงเข้าแบบที่ไหน นี่ แขนงเขานี่ นี่ หักแขนงหักแขนง นี่ โอ้ย หักยากมันเหนียว อืม โอ้ย หักยากมันเหนียวมันเหนียว อืม อ่ะ ใส่ลงไป มาหักอีก ขนาดต้นเดียวด้วยนะพี่น้อง กินเข้าไป เหี่ยน เอาให้เหี่ยนเลยบ่ เออ อืม อืม พอละ พอละต้นนี้ อืม ไปบัดที่ไหน